สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยสภาพงามๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ Toyota Camry สไตล์หรูๆ ViP แนวนี้จัดไปเลยครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ สองจุดศูนย์ จี คันนี้สวยมากๆนะครับ ชุดแต่งรอบคัน เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆ ใช้งาน สองแสน กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ล้อเต็มเลยครับ ใครที่ชอบทรงนี้แนวนี้จัดไปครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ Toyota Camry ปี สองพันเจ็ด ผ่อนสุดชิลเลยครับ สี่ถึงห้าพัน โดยประมาณผ่อนได้ หก ปีนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้สภาพนี้รีบตัดสินใจรีบพิจารณานะครับ กับรถสวยๆสภาพงามคัดและเช็ค มาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบ Camry นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ภายในสุดหรู ภายนอกก็งาม เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทยนะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ นำมาฝากแล้วนะครับ เคยติดแก๊สอยู่พักหนึ่งนะครับ ไม่ได้แจ้งลงเล่มนะครับ โดยรวมคือใช้งานน้อยมากๆนะครับ สองแสน กิโลเมตรตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ต้องเรียกว่าสมบูรณ์สุดๆนะครับ และรุ่นนี้ทนจริงๆนะครับ เครื่องสุดจะทนเลยครับ ภายในสวยนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าซ้ายและขวาปรับไฟฟ้านะครับ มีแอร์หลัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สวยหรู ตกแต่งลายไม้ สภาพงามๆ นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ผ่อนชิวๆเลยนะครับ สี่พัน โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ หก ปีเครดิตดี รอรับรถได้เลยครับ ออกเงินศูนย์บาทก็ได้นะครับ รถสวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำภายในสวย สภาพงามมากๆนะครับ ใครที่กำลังหานะครับ Toyota Camry รุ่นนี้ทนแก๊สมากๆนะครับ ถึงจะถอดแก๊สออกก็ไม่มีปัญหานะครับ ผมมีประสบการณ์ใช้รุ่นนี้นะครับ ใช้แก๊สวิ่งวันหนึ่ง สามสี่ร้อยโลครับ ยกตัวอย่างสุวรรณภูมิไปกับหัวหินนะครับ ต้องบอกเลยว่าทนจริงๆนะครับ ถึงจะติดแก๊สเคยถอดออกก็ทนนะครับ เนื่องจากเขาใช้งานน้อย และเครื่องรุ่นนี้ก็ทน และที่สำคัญผมคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกติ ใช้ได้ดีทุกระบบนะครับ ใครที่เข้าใจอยากได้ Camry ในราคานี้สภาพนี้นะครับ รีบพิจารณานะครับ ไม่ได้มีบ่อยๆ ไม่เจอบ่อยๆ แน่นอนครับ Camry จะผ่อน สี่พันห้าร้อย โดยประมาณหาไม่ได้แล้วนะครับ นำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทย รับประกันกับรถสวยๆ สภาพงามๆ แอดมินคัดและดูแลมาอย่างดีนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจครับ รถสวยทรงหรูดูดี ยางเป็นมิชลินด้วยครับ สวยดอกเต็มภายในก็งาม ระบบไฟฟ้า นี่เลยครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ปี สองพันเจ็ด รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ การันตีว่าใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ทุกระบบ กับรถสวยๆหรูๆแบบดูดีแบบนี้นะครับ รีบพิจารณาครับ โทรมาได้เลยครับ การันตีว่าใช้ได้จริง สมบูรณ์ทุกระบบนะครับ มาทดลองขับได้เลยครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ จะส่งให้ได้ครับ รับประกันว่าสวยสมบูรณ์ใช้งานได้จริง ใช้ได้สบายครับ สบายใจได้เลยครับ ขอบคุณครับ